สติเจตสิกนะครับ ความระลึกได้ชื่อว่าสตินะได้แก่ความไม่หลงลืมนะได้แก่ความไม่หลงลืม สติมีลักษณะที่จตุกะก็คือมีความระลึกได้ในอารมณ์เนืองๆเป็นลักษณะนะครับ มีความไม่หลงลืมเป็นกิจนะอสัมโมหะเนี่ยไม่หลงลืมเป็นกิจ มีความจดจ่อต่ออารมณ์หรือเป็นการตามรักษาจิตก็คือเอ่อตัวอาอารักขะนะปัจจุปฐานะก็คือเป็นการตามรักษาจิตเป็นอาการปรากฏ สุดท้ายตรงนี้สำคัญนะครับว่าสติเนี่ย คืออย่างที่บอกว่า เขาเป็นอินทรีย์ ดังนั้นหมายความว่าการที่เราจะให้สติเกิดขึ้นโดยตรงในการน้อมให้สติเกิดก็ได้ หรือ ไม่สามารถที่จะน้อมได้ต้องใช้เหตุใกล้ เมื่อไหร่ที่สติยังไม่ถึงสมบัติยังไม่ถึงศรัทธาและพละ จะทำให้เวลาที่เราไปกำหนดเราจะหนีอะไรไม่พ้น ความต้องการที่จะไปกำหนดถามว่าความต้องการตรงนั้นเป็นสติไหม เวลาที่เราขับรถ ไม่ประมาทหรือเรา เอ่อจะเปิดประตูเราก็ไปกำหนดว่า เรากำลังเปิดอยู่ ดังนั้นหมายความว่าถ้าเรายังไม่ถึง สติปัฏฐานหรือยังไม่ได้สั่งสมอินทรีย์มาถึงสติ ขณะที่ไปกำหนดตรงๆเนี่ยเราจะหนีความต้องการยาก ยากมากนะครับจึงทำให้ คำว่าสติตรงนั้นก็กลายเป็นสติที่ไม่ได้ประกอบกับ กุศล ซึ่งตรงนั้นก็คือเรียกว่ามิจฉาสติเป็นสัญญาที่ประกอบกับ อกุศลจิตตุบาทคืออกุศลจิตนั่นแหละเช่นเป็นเราที่ต้องการที่จะไปกำหนดดังนั้นเหตุใกล้ตรงนี้จึงสำคัญสำหรับผู้ที่สั่งสมมาไม่มาก จึงต้องหาเหตุใกล้คือถิระสัญญาก่อน อย่างที่บอกไปแล้วว่าถิระสัญญาเป็นไงครับ เห็นไหมว่าตรงนี้เขามีสองอันก็คือถิระสัญญาก็ได้หรือสติปัฏฐานเป็นเหตุใกล้ก็ได้ก็คือหมายความว่าระลึกในกายเวทนาจิตธรรมก็ ทำให้อารมณ์นั้นทำให้สติเกิดขึ้นอันนั้นเป็นเรื่องของสภาวธรรม แต่ถ้าเกิดว่าในเบื้องต้นสติขั้นศีลสติขั้นอินทรีย์สังวรต้องใช้ถิระสัญญา ถิระสัญญาแปลว่าอะไรครับ สัญญาที่ มั่นคง ถ้าสัญญาที่มั่นคงควรจะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลสัญญา กุศลสัญญามีอะไรบ้างครับ หนึ่ง เนกขัมมะสัญญาสอง อภยาปาทะหรืออภยาบาทสัญญาสามอวิหิงสาสัญญาถ้าแปลก็คือเรามีสัญญาที่จะออกจากกามมีสัญญาที่จะออกจาก ความพยาบาทแล้วก็มีสัญญาที่จะไม่เบียดเบียนคนอื่น สิ่งเหล่านี้คือคำสอนนะครับจริงๆคำสอนเนี่ยสรุปลงมาตรงนี้ก็ได้ก็คือลักษณะของสัมมาสังกัปปะเพราะทั้งหมดเนี่ยคำสอนเป็นไปด้วยการกำจัดราคะโทสะโมหะให้ออกจากกามให้ออกจากพยาบาทและออกจากการ เบียดเบียนดังนั้นก็คือถ้าเราสรุปตรงนี้ สัญญาตรงนี้ที่เราจำมาแล้วเนี่ยจะทำไงให้เป็นถีละเราต้อง เราต้องสมาทาน คือจะต้องเอาไว้ในใจคือหมายความว่าเราจะทำ นั้นการสมาทานตรงนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับการตั้งอัตตสมาปณิธิว่าเราจะทำตามคำสอนอะไรบ้าง หรือเราจะงดเว้นสิ่งที่พระองค์ห้าม สิ่งเหล่านี้จะเป็นธีรสัญญา และสติจะเกิดขึ้นเมื่อวัตถุ ที่เราสมาทานว่าเราจะไม่ละเมิด อยู่เฉพาะหน้า พอวัตถุเกิดเฉพาะหน้าเราสมาทานไปแล้ว สติจะระลึกในวัตถุว่านี่คือวัตถุที่เราต้องการที่จะ งดเว้น หรือวัตถุที่เราจะ ประพฤติ เช่น เรากำลังห่มจีวรอยู่ เราบอกว่าเราจะ เราตั้งอัตตสมาธิว่าเราจะพิจารณาปัจจัยสี่ทุกๆครั้งที่ใช้สอยปัจจัยสี่ นี่คือเราตั้งเองนะ แต่เมื่อเราตั้งทุกวันทุกวันปุ๊บพอเราห่มจีวรเป็นไงเอ่ย
มีสติ
ใช่ ปฏิสังขายโยเกิดขึ้น ดังนั้นเหมือนกันขณะที่เราเข้าเสนาสนะจะออกเสนาสนะก็จะมีสติในการระลึก นี่คือการที่เราหมาย หมายให้รู้ว่าไอ้นี่คือสิ่งที่เราจะเหมือนกับว่าในพานเข้าไปในป่าจะออกได้คือต้องหมายไว้ก่อน แล้วพอเราออกมาปุ๊บก็จะออกถูก เหมือนกันเลยก็คือขณะที่เรา ระลึกสมาทานในวัตถุต้องห้ามหรือวัตถุที่ประพฤติ สติจะระลึกได้เรียกว่าถิรสัญญานะครับ สติที่เข้าไปตั้งอยู่ในอารมณ์มีกายเป็นต้นเรียกสติปัฏฐาน ในมิลินทปัญหาท่านแสดงสติไว้สองอย่างนะครับ เรามาดูกันว่าท่านแสดงไว้ว่าอปิลาปณะลักขณาสติเป็นสติที่ไม่เลอะเลือนเป็นลักษณะ นะครับ ได้แก่สติที่ระลึกในธรรมทั้งหลายว่า ธรรมนี้ดีมีประโยชน์เป็นกุศลไม่มีโทษ ธรรมนี้เป็นธรรมประณีตเป็นธรรมขาว ธรรมเหล่านี้ไม่ดีไม่มีประโยชน์เป็นอกุศลเป็นธรรมเลวเป็นธรรมดำเป็นต้นนะครับ ก็คือแยกแยะออกว่า อะไรคือ ธรรมดีอะไรคือธรรมไม่ดีอะไรคือธรรมดำธรรมขาวนะครับ เป็นต้นนะ แล้วก็นี่คือการระลึกได้ในกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะว่าถามว่าที่เราระลึกกุศลธรรมได้ทั้งหลายเพราะอะไร เพราะมีอะไรปรากฏเฉพาะหน้าก่อน ทำไมถึงระลึกกุศลธรรมได้ เพราะ เพราะมีอกุศลธรรมปรากฏขึ้น ก็จึงรู้ว่าอันนี้ไม่ใช่ ก็จะมีการระลึกขึ้นมา ดังนั้นจะแยกแยะได้ระหว่างธรรมดำธรรมขาวอยู่ ดังนั้นการระลึกตรงนี้ได้เป็นไปคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ย แล้วไม่ซ่องเสพในธรรมที่ไม่ควรเสพ จึงเป็นการระลึกที่เป็นไปกับวัตถุที่ควรงดเว้นที่ผมบอก แล้วก็เป็นวัตถุที่ควรประพฤติ เป็นสติที่ระลึกเป็นไปกับบัญญัติสัตว์บุคคลโดยส่วนมาก ดังนั้นสติตรงนี้เนี่ยที่แสดงไว้ในมิลินทปัญหาเนี่ยก็คือสติในขั้นศีล และสติในขั้นอินทรีย์สังวร สติในขั้นศีลเนี่ย เขาระลึกได้ในไหนเอ่ยทีละสัญญา ทีละสัญญาระลึก ระลึกในไหนเอ่ยศีล ศีลมีอะไรเป็น ศีลมีวัตถุ เรียกว่าวิรมิตัพพวัตถุ เป็นวัตถุที่ควรงดเว้น เมื่อไหร่ที่เราเจอวัตถุและสติระลึกได้ในวัตถุ ตรงนี้เรียกว่าสติขั้นศีลนะครับ ส่วนสติขั้นอินทรีย์สังวรเป็นยังไงเอ่ย ทีละสัญญาจำได้ใน อกุศลที่เกิดขึ้นไม่ต้องอาศัยวัตถุอาศัยอะไรเอ่ยอาศัยว่าจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะขณะนั้นหยุดราคะได้และไม่ถือโดยนิมิตอนุพยัญชนะอันนี้เป็นอีกขั้นหนึ่งที่สูงกว่าแต่ทั้งสองอย่างเนี่ยก็อยู่ในอปิลาปณะลักขณาสตินะครับเรามาดูอีกอันหนึ่งก็คือ อุปคันธนะลักขณาสติเป็นสติที่เข้าไปถือเป็นลักษณะ การเข้าไปถือเป็นลักษณะได้ได้แก่อะไรบ้างก็คือได้แก่สติที่ระลึกได้ว่าธรรมเหล่านี้เกื้อกูล มีอุปการะธรรมเหล่านี้ไม่เกื้อกูลไม่มีอุปการะ แล้วเข้าไปถือสิ่งที่เกื้อกูล มีอุปการะขจัดธรรมที่ไม่ไม่เกื้อกูลไม่มีอุปการะ ถ้าเป็นไปกับสติปัฏฐานสี่เนี่ยก็คือจะเข้าไปถือใน ในอะไรเอ่ย ในอารมณ์มีกายเวทนาจิตธรรมเป็นต้นมีอุปการะ อารมณ์เหล่านี้มีอุปการะดังนั้นก็คือเป็นสติที่มีกำลังแล้วในส่วนของ อุปคันธนะลักขณาสติระลึกได้ตรงสภาพธรรมตามความเป็นจริงเขาเรียกว่าอสัมโมหรสา ก็คือกิจของสติเนี่ยตรงแล้ว กิจของสติเนี่ยคืออสัมโมหรสา ส่วนสัมปชัญญะ ที่ระลึกได้ในสภาวธรรมเรียกว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะ นั้นสติสัมปชัญญะขั้นสติปัฏฐานเนี่ยจึงตรงกันอยู่ก็คือหมายความว่าสติก็ระลึกได้ในสภาพธรรม สัมปชัญญะก็ไม่หลงลืมในสภาพธรรมเหมือนกันนะครับมีอุปการะแก่ปัญญาโดยตรงคืออสัมโมหะสัมปชัญญะเห็นไหมครับเป็นสติที่ระลึกเป็นไปกับปรมัตถธรรมเป็นส่วนมาก นะครับดังนั้นก็คือให้เรารู้ไว้ว่ามีแสดงสติไว้สองที่เหมือนกัน แต่สิ่งที่พระองค์แสดงสติเอาไว้ใน ในวิภังค์เนี่ยจริงๆแล้วก็มี มีสามนะแต่ว่าก็คือ จริงๆแล้วถ้าเราแยกแยกแยกเป็นสี่ได้ก็คือสติที่ หนึ่งสติที่เป็นไปกับ การระลึกได้ในสิ่งที่ทำคำที่พูดมานานๆแล้วถ้าว่าโดย อารมณ์ก็คือว่าโดยบัญญัติสัตว์บุคคล นั้นสติขั้นศีลเนี่ยจึงเป็นส่วนที่ เป็นสติขั้นแรกนะนี่แสดงไว้ในวิภังค์นะครับสติขั้นที่สองคือสติอะไรเอ่ย มีเราดูอารมณ์เป็นหลักนะหนึ่งมีบัญญัติสัตว์บุคคลเป็นอารมณ์ของสติ เป็นวัตถุที่ควรระลึก นะควรงดเว้นหรือควรประพฤติสองก็คือมีอะไรเป็นอารมณ์ต่อนอกจากบัญญัติสัตว์บุคคล มี นามรูปเป็นอารมณ์ก็คือสติปัฏฐานขั้นสองนะ มีนามรูปเป็นอารมณ์แทนอะไรเอ่ย บัญญัติสัตว์บุคคลทั่วๆไป สติสติปัฏฐานสติระดับสามคือ มีอะไรเป็นอารมณ์ต่อจากนั้น มี ก็คือนามรูปเป็นสภาวะและสติขั้นสองก็คือนามรูปเป็นเป็นอารมณ์สติขั้นสามมี ไตรลักษณ์เป็นอารมณ์คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสติขั้นที่สี่มีอะไรเป็นอารมณ์ พอมีไตรลักษณ์เป็นอารมณ์แล้วเป็นยังไงเอ่ย เบื่อหน่ายขันธ์ห้าแล้วนะวางขันธ์ห้าเอาอะไรเป็นอารมณ์ นิพพานเป็นอารมณ์ดังนั้นก็คือสติสี่ระดับที่แสดงเอาไว้นะครับหรือถ้าแสดงโดยโดยการภาวนาที่เราแบ่งคร่าวๆเนี่ย เราแบ่งเป็นสามส่วนก็คือสติในขั้นศีลในการระลึกได้ในวัตถุ สติในอินทรีย์สังวรที่ระลึกได้ว่าจิตขณะนี้เป็นราคะโทสะโมหะและหยุดได้แล้วก็ไม่ถือโดยนิมิตอนุพยัญชนะสติขั้นที่สามก็คือสติปัฏฐาน นะดังนั้นก็คือให้เราค่อยๆพัฒนาสติ สัมปชัญญะของเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่าคราวนี้สติเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามีธีระสัญญาเป็นเป็นเหตุใกล้นะก็คือมาจากธีระบวกสัญญาธีระแปลว่ามั่นคงสัญญาความจำได้ในที่นี้ต้องเป็นกุศลสัญญาคือเนกขัมมสัญญาเป็นต้น รวมความว่าธีระสัญญาคือความจำที่มั่นคง คือกุศลสัญญาจากการฟังจะมั่นคงได้ต้องอาศัยการสมาทานนะ นั้นการสมาทานตรงนี้ก็คือเรียกว่าอัตตสมาปณิธิก็ได้เป็นไปกับคำสอน ที่ฟังมาแล้วด้วยดีการสมาทานเหล่านี้เป็นการตั้งตนไว้โดยชอบในกุศลธรรมทั้งหลายเรียกอัตตสมาปณิธิสรุปความว่า ถิระสัญญาคือกุศลสัญญานั่นแหละ นะบวกกับการสมาทานที่จะ ทำตามคำสอนนั้นทำสัญญานั้นนะครับลองดูนะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าสติแตกต่างสัญญายังไงสัญญาเหมือนสมุดจดบันทึกนึกออกไหม แต่ถ้าเราไม่เปิดสมุดดู ว่าเราบันทึกอะไรก็จะไม่รู้ว่าเราบันทึกอะไรต้องไม่ลืมที่จะเปิดสมุดบันทึกเกิดขึ้นดูดูนะส่วนสติเนี่ยก็คือตัวที่ไม่หลงลืมที่จะไปเปิดอ่านสมุดที่เราบันทึกไว้ นี่คือลักษณะของการเป็น กุศลนะนะ ดังนั้นเนี่ยก็คือถามว่าสัญญาที่เป็นอกุศลเนี่ยจำเป็นจะต้องไป พยายามไประลึกในการเปิดดูไหม
ไม่
อันนี้เราพูดถึงสัญญากับสติที่เป็นกุศลนะแต่ถามว่าการมสัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจำเป็นต้องไปเปิดดูไหม
ไม่
ทำไมถึงไม่ต้องเปิดดูเอ่ย
มันเหมือนความเคยชินอนุสัยกิเลสอาจารย์
ถามว่าขณะที่เรามีความเคยชินนะอย่างเช่นแปรงฟันอาบน้ำเนี่ยต้องต้องจำได้ไหม ไม่ต้องแล้ว ดังนั้นหมายความว่าอกุศลเนี่ยกามสัญญาพระองค์บอกว่า คือเรามีกามสัญญาเยอะนะจึงทำให้เวลาที่เป็นไปกับเรื่องอกุศลเนี่ยไม่ต้องอาศัยสติในการระลึก อาศัยแค่สัญญาที่เป็นอุปนิสัยของอวิชชาตัณหาอุปทานกรรมเนี่ยสัญญานั้นก็ เหมือนเปิด อัตโนมัติแต่ถ้าเป็นกุศลปุ๊บเป็นไงเอ่ยกุศลเกิดบ่อยไหม
น้อยมาก
จึงต้องอาศัยสติในการระลึกความจำเกี่ยวกับเรื่องของเนคขมมะ เราจำเนคขมมะไม่เยอะนะ พอจำแล้วเนี่ยมันสู้กระแสของอกุศลไม่ได้จึงต้องอาศัยสติเนี่ยเป็นคนจำแล้วก็คือระลึกหรือเปิดอ่านกับสิ่งที่เราฟังมาแล้วนะดังนั้นก็จะเป็นส่วนของ สติแตกต่างกับสัญญาที่เป็นกุศลด้วยหรืออกุศลด้วยนะครับ อ่าคราวนี้ ก็สติจบแล้วนะครับ